ก็ตัดภาพมาดู น้ำท่วม น้ำท่วมของ อยู่ในเขต ตำบล หาดแพง แม่น้ำตัวนี้จะเป็นแม่น้ำสงคราม ครับพี่น้อง ก็ ชมไปเรื่อยๆ สองข้างทางจะมีน้ำท่วม บริเวณ ที่ไร่ที่นา แม่น้ำสงคราม ที่ท่วมขึ้นมาไร่นาต่างๆ เดี๋ยวจะค่อยเคลื่อนตัว รถไป เป็นน้ำท่วม ครับก็ ชมบรรยากาศ แม่น้ำสงคราม ไปด้วยกันตอนนี้น้ำท่วม ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับวันนี้ก็ชีพจร ลงเท้าอีกแล้ว จะได้เดินทาง ไปทำธุระที่อำเภอ ครับตอนนี้ก็ บรรยากาศชมวิวไปด้วยกัน จะเข้าตัวอำเภอ ศรีสงคราม ครับผม ครับตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นสบาย อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเดินทางไปด้วยกันเลยได้ครับผม ช่วงนี้ก็ ชีพจรลงเท้าบ่อย เพราะว่าไปทำภารกิจต่างๆ ทำธุระ อันนี้ เส้นทางตัวนี้ กรมทางหลวง กำลังดำเนินการ สร้างเส้นทางใหม่ อันนี้ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายทุกท่าน ทุกวันนี้ บรรยากาศตัวนี้ก็ ที่บ้านนาประชัย ตำบลหนองแวงอยู่ในเขต ตำบลหนองแวงบ้านนาประชัย ครับเส้นทางก็ชมไปด้วยกัน เดี๋ยวไปใกล้ แม่น้ำสงครามจะ ถ่ายทำให้พี่น้อง จะได้ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ เห็น แม่น้ำว่า แม่น้ำนี้ เอ่อขึ้นเยอะขนาดไหน ครับสองข้างทางก็มี ก็ข้าวกำลัง เขียวขจี ตอนนี้ก็ ฝนหยุดตก เอ่ออากาศ วันนี้ไม่แดด ไม่ร้อน หรือ ครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้อง เส้นทางตัวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ รถเรือก็ผ่านไปสะดวกสบาย ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้จะเป็นทาง ลูกรัง ทางดินแดง แต่เดี๋ยวนี้ ทุกเส้นทางก็ลาดยางไปหมดแล้ว ครับก็ สองข้างทางก็มีต้นไม้ต่างๆ ช่วงหน้าฝนก็เขียวขจี ดอกไม้นานาชนิด ครับพี่น้องก็ถ้าใกล้ แม่น้ำสงคราม แอดมินจะได้ถ่าย คลิปให้พี่น้องได้ชมอีกที ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตัดภาพมาดู น้ำท่วม น้ำท่วมของ อยู่ในเขต ตำบล หาดแพง แม่น้ำตัวนี้จะเป็นแม่น้ำสงคราม ครับพี่น้อง ก็ ชมไปเรื่อยๆ สองข้างทางจะมีน้ำท่วม บริเวณ ที่ไร่ที่นา ตัวนี้จะเป็นแม่น้ำสงคราม ที่ท่วมขึ้นมาไร่นาต่างๆครับ เดี๋ยวจะค่อยเคลื่อนตัว รถไป เป็นน้ำท่วม ชมบรรยากาศ แม่น้ำสงคราม ไปด้วยกันตอนนี้น้ำท่วมเต็ม เจียงนอง สองข้างทาง ระหว่าง ตำบลหาดแพง แล้วก็ต่อเขตในบ้านยางงอย ตอนนี้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมไปด้วยกัน เดี๋ยวค่อยปรับภาพไปที่แม่น้ำสงครามพี่น้อง จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นแม่น้ำสงคราม ว่าน้ำเยอะขนาดไหนตอนนี้ ชม ตรงบริเวณ ฐานข้างบนของ แม่น้ำสงครามว่าไร่นา ต่างๆ เอ่อ เสียหายขนาดไหนน้ำท่วม ครับเดี๋ยวค่อยปรับภาพมา ชมแม่น้ำสงครามอีกทีครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี เรามาตัดภาพ เข้าหาแม่น้ำสงคราม มาดูแม่น้ำสงคราม พี่น้อง ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะ ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้เห็นไปด้วยกัน ว่าแม่น้ำ สงครามขึ้นขนาดไหน ครับบริเวณ แม่น้ำสงคราม ตัวนี้จะเป็นชุมชนของ ชาวบ้าน น้ำขึ้นมาริม ตลิ่งฝั่ง ก็เวลาสัญจรก็ใช้เรือ มีเรือหาปลา ครับตอนนี้ก็ถ่าย คลิปให้พี่น้องได้เห็นได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน ตอนนี้จะเป็นสะพาน ข้าม แม่น้ำสงคราม ครับก็ไปชมตรงที่บริเวณสะพาน ครับเดี๋ยวแอดมินจะ ไปถ่าย คลิปให้พี่น้องได้เห็น สองฝั่ง สองริมฝั่งแม่น้ำสงคราม ตรงนี้ฝั่งแม่น้ำสงคราม นี้จะเป็นสะพานข้าม ระหว่าง บ้านตำบลหาดแพง ไปอำเภอศรีสงคราม ตอนนี้ก็ฝั่ง สองฝากฝั่งน้ำ ขึ้นเยอะ ถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น ได้ชมไปด้วยกัน ว่าแม่น้ำสงคราม ขึ้นเยอะ น้ำขึ้นเยอะ น้อง ตัวนี้จะเป็น เอ่อ บ่อปลาที่เลี้ยง ไว้ในแม่น้ำ เขาเรียกว่า กระชังปลา กระชังปลาตาม แม่น้ำ ฝั่งทางนั้นก็เป็นกระชังปลาเยอะ พี่น้อง อันนี้ก็ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็น มาดู ฝั่งของสะพานอีกฝั่งหนึ่ง นี้แม่น้ำสงครามขึ้น ไกลหูไกลตาสูงริบลิ่ว พี่น้อง ที่บริเวณน้ำ เอ่อตามท่วมตามไรนาต่างๆครับตอนนี้ก็ถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน ก็ใน ในการเดินทางเข้ามา เอ่อในเขต ตัวอำเภอ ก็ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน ครับตอนนี้น้ำขึ้นเยอะพี่น้อง สองฝากฝั่งของ เอ่อสะพานข้าม ครับก็ สำหรับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะได้ไปถ่ายทำ เอ่อบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมได้เห็นไปด้วยกันก็เจอ น้ำท่วม ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นได้ชม วิวไปด้วยกัน ตอนนี้ก็อยู่ในเขต ตำบลหาดแพง ก็ชมสองข้างทางไปด้วยกัน ในระหว่างเดินทางก็ถ่าย ถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง ได้รู้ได้เห็นไปด้วยกัน ว่าสถานีต่างๆ แต่ละหมู่บ้านต่างๆ เอ่อ เป็นยังไง ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย เพื่อแอดมินจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชม กันต่อไป ครับก็รอชมคลิปหน้า ท้ายคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจอกันใหม่ บ๊ายบาย